เพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าปิดบวกไปเล็กน้อยนะคะ สองจุดหนึ่งสี่ จุด
ครับเอ่อสำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับผมคิดว่าก็ก็น่าจะยังดีอยู่นะครับโดยเฉพาะในช่วงถึงแม้ว่าเดี๋ยวธันวาเป็นที่ทราบกันก็ฝรั่งก็อาจจะซึมๆเงียบๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อลดแรงซื้อขายลงนะครับเอ่อแต่ก็จะมีปัจจัยที่เราก็ต้องตามอยู่หลายปัจจัยเหมือนกันนะครับกรณีของเฟด
อืม ค่ะ อืม
ถ้าขึ้นดอกเบี้ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นบวกต่อตลาดหุ้นไทยนะครับ
อืม ค่ะ
หรือจะเป็นเอ่อในเรื่องของถ้าดูแล้วเนี่ยรัฐบาลก็คงพยายามมีอะไรฮะกระตุ้นค่าใช้จ่าย
อืม
นะฮะน่าจะมีช็อปนู่นช็อปนี่ท่องเที่ยวออกไปแล้วเพิ่มอีก หมื่นห้าพัน ทราบกันนะครับว่าว่าทั้งปี หมื่นห้าพัน แล้วเดือนธันวามาเอาไปอีก หมื่นห้าพัน มาลดภาษี
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นมาตรการเชิงกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งนั้นนะครับงั้นถ้ามองดูตรงนี้ผมว่าแนวโน้มหุ้นไทยเนี่ยในถ้ามองผ่านเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังดูดีอยู่
อืม อืม
สำหรับปัจจัยล้วนๆสำหรับเดือนนี้ก็ต่างประเทศล้วนๆ
ค่ะ อืม
นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็คอยตามข่าวต่างประเทศเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะฮะในเรื่องของเอ่อ ดัชนีผมก็ว่ายังยังมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปต่อได้ นะครับ
ยังไปต่อนะคะ
งั้นยังมองยังมองดีอยู่ครับผม
อืม อืม ได้ทีนี้ไปดูหุ้นกันบ้างค่ะพี่กัน
ฮะ
หุ้นรายตัวของพี่กันล่ะคะ
อ๋อหุ้นรายตัวก็เมืองไทยลิสซิ่งก็ถึงถึงฝั่งแล้วเมื่อยี่แปดก็แบบจำไม่ได้
<laughs> ใช่ค่ะ
เป๊ะเลย
<laughs>
นะครับแล้วก็แล้วก็
อืม
ลงลงมาก็เดี๋ยวรอจริงๆเอกชัยก็ขึ้นไปแล้วใช่ไหมฮะถึงเจ็ดบาทประมาณเจ็ดบาทสี่สิบเจ็ดบาทสี่สิบห้านะครับรอเล่นรอบใหม่รอเล่นรอบใหม่สำหรับเอกชัยไม่มีปัญหา
ลงมาเอกชัย อืม ค่ะ อ๋อ ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะคะ
นะครับ ยังยังเป็นตัวเดิมๆ เอ แอล ที อ๋อ เอ แอล ที นี่หุ้นดีแต่คนยังีไม่ค่อยได้ได้ลงทุนกับมันเท่าไหร่
อ๋อเอ แอล ท ค่ะ
นะครับปัจจัยพื้นฐานเราก็เขาให้ไปที่เก้าบาทนะครับ
อือฮึ เก้าบาทนะคะ
ตัวครับฝาก เอ แอล ที ด้วยผมว่าเป็นเป็นจังหวะที่เก็บสะสมได้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะพี่การ
ครับครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ